สวัสดีค่ะ วันนี้เปิดภาพมากับมะกรูดและมะนาวเต็มจอเลยด้วยความที่ช่วงนี้ที่บ้านมนเยอะมาก วันนี้ก็เลยจะมาแนะนำขั้นตอนและวิธีการทำน้ำยาล้างจานสูตรง่ายๆ ที่มนบอกเลยว่าใครก็สามารถทำได้ใช้ดีจริงไม่แพ้ซื้อในห้างเลย ฟังกันให้จบขั้นตอนง่าย
ก่อนชมฝากกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะ
เข้าสู่ขั้นตอนการทำกันเลยค่ะสำหรับสูตรนี้มนจะใช้ทั้งมะกรูดและมะนาวรวมกันปริมาณประมาณ 2 กิโล ถ้าบ้านไหนสะดวกแบบไหนใช้ได้เลย มะกรูดที่มนใช้มนจะใช้เฉพาะส่วนที่เป็นผิวเปลือก และในระหว่างที่เราเตรียมมะกรูดกับมะนาวอยู่มนก็ทำการต้มน้ำประมาณ 2-3 ลิตรด้วยไฟกลาง เดือดแบบนี้แล้วเราถึงทำการเติมผิวมะกรูดลงไปต้มประมาณ 20 นาที หรือถ้าใครที่ใส่มะนาวไปด้วยก็ทำการต้มไปพร้อมกันเลยค่ะ ใช้เวลาในการต้มประมาณ 20 นาที หรือสังเกตแบบนี้ก็ได้ สังเกตง่ายๆจากสีของมะนาวหรือมะกรูดเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลแบบที่เห็นในคลิป หลังจากที่ได้แบบนี้แล้วเราทำการปิดเตากรองด้วยผ้าขาวบางพักให้อุ่น ถือว่าใช้ได้สำหรับสูตรของน้ำสำหรับเราจะทำน้ำยาล้างจานค่ะ หลายๆคนถ้าอยากจะให้เย็นเร็วแนะนำผสมน้ำเปล่าใช้โดยประมาณน้ำในสูตรนี้จะใช้ประมาณ 10 ลิตร ร่วมกับน้ำยาที่เราใช้ทำจะได้น้ำยาประมาณ 10-15 ลิตรเลยนะ ขั้นตอนต่อมาค่ะ เราก็จะทำการเตรียมของส่วนที่เป็นน้ำยาล้างจาน เติม F24 ประมาณ 1 กิโลกรัม ในสูตรเนี้ยเขาเตรียมมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ เป็นสูตรสำเร็จ แล้วก็ใส่เกลือตัวนี้หรือผงข้นประมาณครึ่งกิโลกรัมใส่แล้วก็ทำการคนคนคนให้เข้ากันค่ะ สูตรนี้ทำง่าย คนจนกระทั่งเป็นสูตรเนื้อนมแบบนี้เลยนะ แล้วก็ทำการเติม N70 N70 จะช่วยทำให้จานชามของเราสะอาดใสขึ้น และทำการเทส่วนผสมทั้งหมดที่มีให้มาโดยประมาณครึ่งโลอะค่ะ ส่วนผสมในชุดทำน้ำยาล้างจานตัวนี้นะ จะมีน้ำหนักประมาณเกือบ2โลแล้วค่ะ ถ้ารวมน้ำก็จะได้อีกน้ำ8ลิตรก็ได้10ลิตร ใส่ KD เมื่อกี้ ตัวช่วยทำให้ตัวทำละลายทั้งหมดเข้ากัน แล้วก็ช่วยทำให้น้ำยาล้างจานเราข้นขึ้น คนทุกอย่างเข้ากันค่ะ น้ำสมุนไพรของเราที่เราเตรียมไว้ประมาณ8ลิตร ค่อยๆเติมนะ ตรงส่วนนี้ค่ะ มนย้ำอีกทีว่าค่อยๆเติม เติมแล้วทำการคนให้เข้ากันจนกระทั่งเป็นเนื้อน้ำ หรือสังเกตแบบนี้ก็ได้ คนไปเรื่อยๆจนกระทั่งส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันไม่มีส่วนที่เป็นคราบขาวๆแบบนี้ที่มนเห็นในคลิปค่ะ ให้น้ำเริ่มใสทั้งหมด คนไปเรื่อยๆจนกระทั่งใสทั้งหมดนะ ย้ำเลย เมื่อใส่ทั้งหมดแล้วเราจะใส่สี สีที่ใช้เราจะเป็นสีเหลืองอ่อน แต่มองเห็นในคลิปเป็นสีส้ม คนไปเรื่อยๆค่ะ สีจะใช้หรือไม่ใช้ก็ได้ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละบ้านเลย แต่มนชอบสีมันจะทำให้เหมือนซันไลท์ที่เราซื้อจากตลาดอ่ะ คนไปเรื่อยๆค่ะ จะเห็นว่าสีของเราสวยมาก และสุดท้ายเลือกเติมน้ำหอมกับชุดที่ให้มา น้ำหอมนี้จะเป็นน้ำหอมกลิ่นมะกรูด จะเห็นเลยว่าน้ำยาล้างจานของเราเหมือนกับที่เราซื้อตลาดแล้วค่ะ หลังจากที่คนทุกส่วนเข้ากันเรียบร้อย พักให้ฟองยุบกรอกได้เลย แล้วเราก็ทำน้ำยาล้างจานสูตรซันไลท์เนี่ยแบบง่ายๆ ฉบับเราเสร็จเรียบร้อย ในสูตรนี้ได้ถึง 15 ลิตรเลย ทำง่ายใช้ดีจริงไม่แพ้จากที่ซื้อในห้างประหยัด ยุคนี้ใครที่รัดเข็มขัดอยู่ลองทำใช้กันดูนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์กันเยอะๆ สวัสดีค่ะ